กฤษนะทัวร์ยกล้อ และคณะนางงามทูตอารยสถาปัตย์ Miss Thailand Friendly Design สองพันยี่สิบสาม เวทีแห่งโอกาสและสิทธิความเสมอภาคเท่าเทียม สัปดาห์นี้ยกทีมสาว เอฟ ดี ไปเยี่ยมชม Friendly Design Smart Office ที่สำนักงานใหญ่ของบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ย่านถนนบางนาตราด กรุงเทพมหานคร โดยประธานคณะกรรมการคุณนินาถชัยธีระพิญโย และดรสุรศักดิ์สุทองวัน รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดให้เกียรตินำชมครับ
หลักการในการออกแบบตึกนี้เราก็พยายามจะทำให้เป็น Smart Smart Office เพราะฉะนั้นเรื่องการเดินเข้าออกก็จะเป็นใช้ Face Scan ใช้ ไอ ที อะไรพวกนี้
อ๋อ อ่านี่ก็เป็นห้องประชุมของผู้บริหารโตโยต้านะครับ ห้องประชุมนี้ก็จะมีความพิเศษยังไงบ้างครับ
ครับ ปกติถ้าห้องประชุมเนี่ยเราก็จะดับไฟเราก็ใช้โปรเจคเตอร์ ตอนนี้เราก็จะใช้จอ
อ๋อ
แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับแล้วก็ถ้าประชุมห้องใหญ่ขนาดนี้ต้องใช้ไมโครโฟน
อ๋อครับ อันนี้ไม่มีไมค์นะครับ
ไม่มีไมโครโฟนนะครับไมโครโฟนก็จะซ่อนอยู่ข้างบน
อ๋อนี่
ทีนี้เราพูดเราพูดตรงนี้เนี่ยเราไม่ต้องตะโกน
นี่เขาบันทึกเสียงหมดแล้วนะครับ
ครับเราก็แต่ในใต้โต๊ะแต่ละจุดเนี่ยจะมีลำโพง เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะได้ยินเท่ากันในในทั้งพื้นที่แล้วเนื่องจากใช้ระบบนี้ก็เราทำสามารถใช้
อ๋อนี่เป็นไง โอ้โหนี่
ที วี conference ได้ทันที Microsoft Teams อะไรอย่างเงี้ยก็ติดต่อได้
ห้องประชุมนี่ Smart Office นี่นะครับ อันนี้ก็เป็น โอ้โห มานี่รู้สึกว่าโล่งโปร่งนะไม่ไม่อึดอัดนะ
ครับครับ ฮะ
เหมือนอยู่บ้าน
อ่า เหมือนอยู่บ้าน แล้วก็นี่มีมุมนี้ยังไงครับ
ยังยัง รอประชุมกับทางท่านผู้ใหญ่เนี่ย
อ๋อ มาเตรียมงาน
เมื่อก่อนนี้เราต้องโต๊ะใครโต๊ะมันใช่ไหมฮะ
อ๋อ
นี่ก็มานั่งทำงานแล้วที่สำคัญคือถ้ามันไม่จำเป็นต้องใช้ไฟมันก็ไม่จำเป็นต้องสว่าง
อืม โอ้โห นี่เห็นไหมนี่ก็ออกแบบมาดูมีหลากหลายสไตล์ตามแล้วแต่
ความชอบของแต่ละ
ความชอบของแต่ละคน
เข้าใจว่าเข้าใจว่าห้องห้องน้ำของ ห้องน้ำมีมีของตรงนี้ครับตรงนี้ฮะ
อ่า ดูครับนี่ Friendly Design by Toyota โอ้โห เป็นไงฮะ นี่ โอ้โห นี่มาตรฐานเลยหนึ่งนี่เราจับตัว L นี่โอเคมาตรฐานเลยสูงจากเรื่องมา
มีปุ่มกดด้วย
มีฉุกเฉินเวลาเกิดเหตุเลยนี่เราจับ
ใช่ ค่ะ
อันนี้อ่างนี่
ความสูง
นี่นั่งเว้าไงเว้าไง
ใช่ ค่ะ
เพราะบางทีวีลแชร์จะติดพุงไงแล้วเข่าอันนี้ไม่ติด นี่ถ้าเจ็ดสิบเซนเนี่ยนะอ่า แล้วก็เป็นเป็นอัตโนมัติเลยไหมโอ้โห ไม่ต้องไม่ต้องสัมผัสกันยุคยุคยุคโควิดด้วยไง
ใช่ ใช่
ต้องหลีกเลี่ยงการสัมผัสให้ได้มากที่สุด โอ้
นะครับก็จะเป็นเหมือนกับว่ามันเย็นๆอากาศอย่างหน้าหนาวนี่ก็จะแบบ
เออ อ๋อ
สบายๆเพราะตอนบ่ายแดดตึกบังพอดีนะฮะ
โอ้โห นี่จัดปาร์ตี้น้อยๆได้เลยนะครับเนี่ย
ครับแล้วเราก็ทำเป็น stage เล็กๆแล้วก็มีมีซ่อนสายไฟกับลำโพงเอาไว้ก็สามารถ
อ๋อ โอ้โห
เขาเรียกอะไรฮะมามาจัดกิจกรรมเล็กๆเป็นเล่นคอนเสิร์ตเล็กๆเด็กรุ่นใหม่ก็อยากแสดงออกก็ให้เขาแสดงออก
อืมใช่ อื มโหนี่ออฟฟิศสมัยใหม่นี่มันต้องคิดโหหลายด้านเลยนะฮะ
ครับครับ
ทำไงให้พนักงานรู้สึกมีความสุขด้วยนะในในการมาทำงาน
รู้สึก มีความสุขอยากมาทุกวันอยากมาทุกวัน ตรงนี้ก็จะเป็นนำรถขึ้นมาได้นะครับเพราะฉะนั้นการทำการตลาดออกแบบรถเนี่ยเราจะรถมาซ่อนไว้ที่นี่รถต้นแบบก็จะซ่อนไว้ที่นี่
อ๋อ อ๋อ
เพราะฉะนั้นจะทำให้เราสามารถอยู่กับ product ได้นานขึ้นเราก็คิดการตลาดได้มากขึ้นเป็นเป็นไฟ
อ๋อ
แอล อี ดี ครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเวลาเราจะประเมินรถเนี่ยบางทีรถมันจะดู shape มันต้องเป็นแบบ
เออ
แสงที่ไม่มีเส้นไม่มีขอบแล้วเวลาเราประชุมกับทางญี่ปุ่นเวลาเราดูรถต้นแบบเวลาออกแบบสเก็ตเนี่ย
ก็เข้ามาอย่างนี้เลย
ดูตรงนี้แล้วสเกลกับสีนี่ต้องเหมือนจริง
อ๋อโอ้โหเนี่ยดูนี่ดูบริษัทยักษ์ใหญ่เขาทำงานนะเนี่ยฮะ
ครับ
โอ้นี่โต๊ะเหมือนโต๊ะนั่งคุยกันนะฮะ
ครับ ทีนี้ก็ สังเกตว่าดีไซน์รุ่นใหม่เนี่ยเราจะแบ่งเป็นสองโซน
อืม
โซนในก็จะเป็นโซนแบบมีตำแหน่งนิดนึงอาจจะต้องการ official นิดนึงแต่โซนหลังตรงนี้มาเนี่ยเป็นฟรีใครอยาก
อ๋อ อ๋อ ตัวนี้คือพนักงานทั่วไปที่นะอ๋อ
ครับ ใครอยากนั่งแบบ เอ็ม เค Suki ก็นั่งได้
โอ้นี่ อ๋อนี่เหมือนเอ็มเออเหมือนเอ็มสุกี้เลยเนี่ย
อ๋อ เคเอฟซี
อ๋อเค เอฟ ซี เอออันนี้อันนี้ห้องอะไรครับอันนี้ฮะ
อันนี้เป็นพื้นที่เขาเรียกว่าเป็นแบบการประชุมแบบยืนยืนประชุมคือเราเชื่อว่าการประชุมเนี่ยประมาณสักไม่เกินครึ่งชั่วโมงเนี่ยก็น่าจะมีประสิทธิภาพดีแล้วนะครับโดยพื้นฐานวัฒนธรรมเราเราต้องการนั่งประชุม
อ่าใช่
บางทีนั่งประชุมเนี่ยความคิดมันอาจจะไม่แล่นใช่ไหมฮะเราก็เลยลองทดลองทำแบบเป็นยืนประชุม ซึ่งผนังด้านนู้นเป็นกระจกเวลาเราคุยกันก็เขียน discuss กันบนกระจก
อ๋อ
นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะยืนนานไม่ได้เพราะฉะนั้นการประชุมก็จะเร็วก็จะทำให้ทุกอย่างมันเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เออ
แล้วก็เป็นการเปิดเปิดพื้นที่ให้มันโปร่งจะได้เห็นว่าเออทำอะไรกันอยู่
อ๋อดี
ครับเอ่อเอกลักษณ์ของของ Toyota อันหนึ่งก็คือการทำงานแบบร่วมมือกันแล้วก็มองเห็นเราเรียก visualization เราก็เลยสร้างห้องแบบนี้เราเรียกว่าโอเบยะรูมนะครับเป็นห้องที่ทุกคนจะเอาโปรเจกต์แล้วก็แต่ละสายงานมันบางทีมัน cross สายงานกันก็จะเอาความคืบหน้ามาคุยกันแล้วผู้บริหารก็จะยืนฟังแล้วก็แต่ละสายงานข้ามสายงานก็จะช่วยกันแก้ปัญหาร่วมกันคอนเซปต์นี้ก็คือทุกคนเนี่ยทำงานร่วมกันเราเรียกว่าเป็น visualization อีกแบบ
อ๋อนี่เป็นวัฒนธรรมองค์กรโตโยต้าโดยเฉพาะเลยนะฮะเรียกว่าเป็นโตโยต้าเว
ใช่ Toyota Way แบบหนึ่ง visualization
อ๋อ